สวัสดีครับแม่แม่พ่อพ่อพี่พี่ทุกท่านครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับรบกวนเมตตากดติดตาม คำว่าติดตามอยู่ด้านขวามือนะครับใช้นิ้วจิ้มลงไปหายเป็นสีแดงนะครับจากนั้นก็กดไลค์ชูนิ้วโป้งขึ้นแล้วก็กดแชร์ แชร์ลงกลุ่มแชร์ลงหน้าเฟซหรือแชร์ไปยังแพลตฟอร์มอื่นก็ได้นะครับ และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดรูปกระดิ่งเลื่อนขึ้นไปคำว่าทั้งหมดนะครับ เพื่อจะไม่พลาดนะครับคลิปวิดีโอใหม่ๆจากหนูนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆครับ เมื่อกดรูปกระดิ่งนะครับแล้วก็เลื่อนขึ้นไปคำว่าทั้งหมดนะครับคลิปวิดีโอก็จะไปแจ้งเตือนนะครับที่หน้าฟีด YouTube นะครับของทุกท่านนะครับเมื่อหนูลงคลิปวิดีโอนะฮะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะแล้วหนูจะนำนะครับข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับ พระอาจารย์ชัยชนะมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับก่อนที่ท่านนะครับ จะปล่อยปริศนาธรรมนะครับถ้าท่านปล่อยปริศนาธรรมออกมานะครับผมก็จะนำมา เสนอมาฝากทุกท่านกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับซึ่งภารกิจในอาทิตย์นี้นะฮะท่านก็ได้ไปนะครับเป็นงานนะฮะพิธีการส่งนะครับ การส่งนะครับหลวงตาอ่อนนะครับขึ้นสวรรค์นะครับผมก็เลยนะครับที่จะไม่พลาดนะครับหยิบนะครับข้อมูลนะครับเกี่ยวกับนะครับ เป็นเลขธูปนะครับแล้วก็เป็น เลขนะครับที่เกี่ยวกับนะครับเป็น นะฮะเป็นฝาโลงนะครับมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะพาไปชมก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมพามาดูนะครับเป็นงานพิธีนะครับ ที่มีนะครับลูกศิษย์ลูกหานะฮะมาร่วมกัน นะครับแต่ยังไงก็ตามนะฮะก็มีมาตรการการป้องกันนะครับการระบาดของ โควิด -19 นะฮะท่านผู้ชมก็มีการสวมแมสนะครับ รักษาระยะห่างนะครับ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะฮะท่านผู้ชมก็มีการวัดอุณหภูมินะครับ ก่อนจะไปนะครับดูในส่วนของนะครับตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะครับมาฝาก เดี๋ยวผมพามาดูนะครับในงานพิธีนะครับ ที่จัดขึ้นนะฮะก็จะมีนะครับในส่วนของนะครับการกางเต็นท์นะครับ ตรงนะฮะนี่นะครับ การจัดทำพิธีนะครับก็มีลูกศิษย์นะครับไปนั่งนะครับเพื่อเป็นนะครับการส่งนะฮะ หลวงตาอ่อนนะครับขึ้นสวรรค์นะฮะ นี่นะครับก็เป็นภาพบรรยากาศที่พระอาจารย์นะครับ ให้แสดงธรรมนะครับกับลูกศิษย์ลูกหานะครับพูดถึงโอวาทต่างๆนะท่านผู้ชม และนี่นะครับก็คือภาพบรรยากาศนะครับที่ จัดทำพิธีนะครับพระอาจารย์ก็ได้นั่งนะครับตรง เหมือนกับเป็นนะครับ เก้าอี้นั่งนะฮะแล้วก็เทศนานะครับเรื่อง นะครับธรรมต่างๆนะครับในงานพิธีนะฮะ เอาละครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับในส่วนของนะคะ เป็นเลขนะครับในการนะครับ ที่นะครับ ตามจริงนะครับผมจะพูดนะครับคำว่าที่เป็นนะครับนั้นไม่ได้นะครับเพราะว่านะครับคลิปจะติดเหลืองนะครับเพราะว่าระบบ AI นะครับ จะจับ นะครับคำหรือ คำพูดที่มันรุนแรงนะครับที่เกี่ยวกับตัวนั้นนะครับจะทำให้คลิปวิดีโอติดเหลืองนะครับเดี๋ยวผมขอพูดคำว่านะครับฝาพอนะครับ เลขฝานะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะทำการนะครับเขียนลงกระดาษนะครับเพื่อความชัดเจนนะฮะ ก่อนอื่นนะฮะเดี๋ยวผมพาย้อนไปดูในส่วนของปริศนาธรรมนะครับคำ ที่ให้มานะครับในนะครับ วันที่ผ่านมานะครับก็ถือว่านะครับถ้าสังเกตดีๆนะครับคำว่าเด้อนะครับ ตัวนี้นะครับที่นะครับสังเกตดีๆนะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะถอดแบบออกมานะครับเป็นคร่าวๆนะฮะ คำว่าเดินนะครับตรงนี้นะฮะถ้าแปลนะครับเหมือนกับ สังเกตเลยนะครับว่าตัวเลขตรงนี้นะครับเหมือนกับเลข1นะฮะท่านผู้ชม6นะครับกับ9นะฮะก็จะเป็นตัวเดียวกันนะครับถ้าจับสลับก็มี19นะครับเข้ามานะฮะท่านผู้ชม ก็จะมีนะครับในส่วนของตัวนี้นะฮะท่านผู้ชม ก็จะมีนะครับเปอร์เซ็นต์ที่จะไปวิ่งเข้าในส่วนของนะครับรางวัลที่1นะฮะ ตัวนี้นะครับท่านผู้ชมครับนี่นะครับ เอาละครับเดี๋ยวผมพามาดูนะครับในส่วนของนะครับเป็นเลขธูปกันบ้างนะฮะท่านผู้ชม เลขธูปนะครับในการจุดนะครับก็มีตัวเลขนะครับดังนี้นะฮะท่านผู้ชม ก็จะมีในส่วนของนะครับ5นะครับแล้วก็3นะครับ แล้วก็2นะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สวยอยู่นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวผมพามาดูนะครับในส่วนของข้อมูลนะครับที่ผมนำมาฝากก็คือนะครับ หลวงตาอ่อนนะครับวัดป่าสันตินารามนะครับ ส่งหลวงตาอ่อนนะครับเป็นนะครับ ขึ้นสวรรค์นะครับท่านอายุนะครับ71 ปีนะครับ เดี๋ยวผมจะพามานะครับดูเลขฝานะครับ ฝาตัวนี้นะครับก็ทุกท่านก็จะรู้ดีนะครับถ้าผมเจาะลึกไปขนาดนี้นะ เจาะลึกลงไปนะครับ เพราะว่าบางคำนะครับมันจะผิดกฎนะครับชุมชนของ YouTube นะครับระบบ AI นะครับช่วงนี้จะตรวจจับนะครับค่อนข้างที่จะนะครับเข้มงวดนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับอาจจะทำให้คลิปติดเหลืองนะฮะท่านผู้ชม ผมจะเจาะประมาณแค่นี้นะครับ ในส่วนของฝานะครับจะมีนะครับในส่วนของมีด้านบนนะครับแล้วก็ด้านล่างนะฮะท่านผู้ชม ในส่วนของนะครับฝาด้านบนนะฮะ ตรงนะครับด้านบนนะฮะ เพราะว่านะครับถ้าสังเกตจะมีฝานะครับช่วงด้านบนนะครับก็จะมีตัวเลขแล้วก็ด้านล่างนะฮะ ด้านบนฝานะครับก็จะมีนะครับในส่วนของตัวเลข20นะครับ แล้วนะครับด้านล่างนะครับก็จะมีในส่วนของนะครับ384นะครับ ก็ถือว่านะครับตัวเลขก็ค่อนข้างที่จะนะครับอยู่ใน เลขค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับและก็น่าลุ้นนะครับนี่นะครับ ตัวเลขที่ไปเกี่ยวข้องก็มี 71 นะครับ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็มี 20 นะครับ แล้วก็ 384 นะครับ เอาละครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ 10 นิ้วประกบนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ